คุณหมอสโคปหน่อยว่าถ้าสมมุติเข้าสู่โหมดว่าตรวจคัดกรอง เอ็น เค cell ใช่ไหมเขามาที่นี่แล้วทำไงต่อ
ครับ ก็คือหลักๆการตรวจเลยเป็นการตรวจเลือด เวลาตรวจที่โรงพยาบาลเขาจะเป็นการตรวจจำนวนเม็ดเลือดขาว
อ่า
แต่ไม่ได้บอกถึงคุณภาพ
อ่า
อันนั้นเป็นการตรวจเชิงปริมาณ
อ่า
แต่การตรวจ เอ็น เค cell จะเป็นการตรวจเชิงคุณภาพ เพราะฉะนั้นชื่อเต็มๆการตรวจจะชื่อว่า
อ่า
เอ็น เค Activity Cell
อ๋อ เอ็น เค Activity Cell
อ่าครับ ก็คือการการตรวจการทำงาน เอ็น เค
ค่ะ
ก็คือเราจะดูว่า เอ็น เค ในร่างกายเราอะมันทำงานได้ดีไหม บางคนตรวจปริมาณปกติ แต่ Activity ไม่ดี
เออ
ก็ภูมิไม่ดี
มันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา
ป่วยง่าย เป็นหวัดง่าย ไม่สบายบ่อย มีปัญหาเรื่องผื่นภูมิแพ้ตลอดเวลา ก็เกี่ยวกับ เอ็น เค ที่ผิดปกติเหมือนกัน
อ๋อ
หรือบางคนกังวลยาสายตรงพี่เป็นมะเร็ง
เออ
กังวลว่าเอ๊ะฉันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนนั้นอายุแค่ ยี่สิบ เวลาไปตรวจโรงพยาบาลอะ เกณฑ์อายุอาจจะยังไม่ไม่เข้าสู่ช่องตรวจคัดกรองมะเร็งใช่ไหมครับ
มัน อ่าอ่า อ่าอ่า
เราตรวจ เอ็น เค ก่อนก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างที่บอกการป้องกันใช่ตั้งแต่ต้นอะดีกว่า
เออ เพื่อจะได้ป้องกันไว้เพราะไม่งั้นมันฉุกเฉินขึ้นมาแล้วไปเลย
ใช่ครับ
ดร.มัลลิกามีเคสคนที่เราดร.มัลลิการู้จักเธอเชื่อไหมเจอกันอีกทีหนึ่งปุ๊บเขานอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ววันนี้เขาลาไปแล้วเรียบร้อย คือเร็วมาก จริงๆนั่นคือไปเจอมะตอนระยะสองระยะสามแล้วกู้ไม่ทันแล้วทั้งๆที่ไปอยู่ในโรงพยาบาลที่ใหญ่มาก ดังนั้นดร.มัลลิกาคิดว่าการที่เรานะคะเข้ามาตรวจคัดกรองปรึกษาทางด้านสุขภาพเพื่อที่จะให้ตัวเราอะรู้เท่าทันสุขภาพตัวเองแล้วหาแนวทาง ป้องกัน แล้วก็วางแผนสุขภาพและสุดท้ายอยากจะให้คุณหมอคุณหมอเพชรได้แนะนำนิดนึงว่าโอเคง่ายขนาดไหนกับการที่จะมาที่นี่และก็เริ่มต้นอย่างสบายใจ
MW Wellness เนี่ยก็คือจะไม่ได้มีต้องบังคับให้เราจะต้องมาซื้อนู่นซื้อนี่เนาะ
ค่ะ
คืออันดับแรกเลยต้องคุยกับหมอก่อน เพราะนั้นแค่ยกหูโทรมานัดคิวเข้ามาคุยได้เลยครับ
เออ เออ
อืม
แล้วหมอก็ใจดีนะคะแล้วหมอก็จะให้คำแนะนำนะคะดิฉันคิดว่ามาที่นี่จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการที่จะต้องได้ดูแลตัวเองอย่างที่มีคนคอยให้คำปรึกษาที่ดีค่ะ